อืด โอ้ตกเสือมากเลยครับ ผมตกลงเช่าที่นี่เป็นสำนักงานเลย ฮ่าฮ่าคุณลูกค้าครับ ลองดูที่อื่นอีกได้ไหมครับ คือมัน ไม่หรอกครับ ที่อื่นทั้งเก่าทั้งแพง แต่ที่นี่มีข่าวลือว่ามีผีสิง ทางผมเลยกังวลว่า แค่ข่าวลือผมตกลงเช่าที่นี่แหละ หลังจากนั้น วิวชั้น19นี่ดีจริงๆ เงียบจังแฮะ พนักงานคงกลับบ้านหมดแล้ว โอ้ มีสาวสวยแฮะ สวัสดีครับ กลับดึกจังนะครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ชั้น19ครับ เจ้าหญิงชะมัด เอ๊ะ เพิ่งถึงชั้น18เองเหรอ แฮม ลิฟต์นี่อืดจังเลยนะครับโห เธอไม่สนใจเราเลย เพิ่งชั้น17เองหรือทำไมมันช้าแบบนี้ ใช่จะอึดอัดแฮะ รู้ไหมคะ ทำไมรีบถึงช้า ครับ ผมไม่ทราบนะครับ เธอยังคุยเลย <laughs> ที่ตรงนี้เคยเป็นสุสานค่ะ ฮะ โอ้ เรื่องของลือผีสิงน่ะ แฮม แล้วสุสานมาเกี่ยวอะไรกับลิฟต์นะครับ เกี่ยวสิคะ เหตุผลที่ลิฟต์อืดก็เป็นเพราะเพิ่งชั้น15ผิดปกติแล้ว พวกผีในสุสานคงโดยสารมาด้วย เรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนั้นก็แค่เขาลือนะครับ ฮะ ให้ผมดูกระจกเหรอ มีอะไรเหรอครับว้าทีนี้เชื่อหรือยัง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับผีเอเชียค่ะ ผีเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ในเล่มนี้นี่นะคะ ก็มีหลายๆเรื่องแล้วก็หลายประเทศด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็มีหลายเรื่องเลยนะ นี่นะคะ มีไทยญี่ปุ่นเวียดนามเกาหลี กัมพูชาแล้วก็อีกหลายประเทศเลยค่ะ ที่เห็นนี่เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราก็แบบไม่ค่อยชำนาญการอ่านการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีพูดผิดกันบ้างก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย